สวัสดีค่ะ มาขัดหม้อใบเก่าๆให้เงาแวบเหมือนหม้อเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาล้างซันไลต์ปกติเลยนะ หม้อใบนี้นี่เบลซื้อมาประมาณสัก 7-8 ปีได้แล้วมั้งคะ อยู่มานานมากแล้ว ที่อยู่มานานนี้ไม่ใช่เพราะว่ารักมากนะคะ ไม่มีเงินซื้อใหม่เนาะ ขั้นตอนที่2ค่ะ ก็ฝอยขัดหม้อนะคะ แล้วก็สบู่1ก้อนจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ของเบลเนี่ยใช้เป็นนกแก้วนะ ก็ขัดแบบนี้แล้วก็นำไปขัดหม้อของเราเลยค่ะ ขั้นตอนนี้แหละที่จะทำให้หม้อของเราเงาแวบเลยนะ เดี๋ยวจะขัดให้ดูนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวล้างให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะว่ามันเงาขึ้น รอบนี้เอาจริงค่ะ ขัดทั้งใบเลย ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ ก็ขัดปกติค่ะ จะได้ไม่เหนื่อย ถ้าคลิปนี้แบบตะกุกตะกักไม่ลื่นไหลก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอัดคนเดียวทำคนเดียว วิถียูทูบเบอร์ <laughs> เหนื่อยมากแม่ ส่วนหูหม้อเนี่ยที่ไอ้ฝอยขัดหม้อเข้าไม่ค่อยถึงเนี่ยเราก็จะใช้แปรงขนแข็งๆอย่างนี้นะคะ แปรงสีฟัน ถูกับสบู่ขัดค่ะ ออกง่ายๆนะ ออกไม่ยาก นี่ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ขัดทั้งใบอีกรอบแล้วนำมาล้างค่ะ ถ้าใครอยากได้เงากว่านี้ก็ขัดเพิ่มอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ของเบลเนี่ยขัดไป2รอบพอแล้วค่ะเหนื่อย จับก็จับมือเดียว อีกมือนึงถือโทรศัพท์ มือนึงจับหม้อ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว ไปลองทำดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ สำหรับวันนี้เบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเบลด้วยนะ